เฮ้ย หล่อ เท่อะ เฮ้ยเฮีย หล่อ
อ่ะอีกรอบครับมา ครับครับครับ
อืม
อ่ะทั้งที่รู้สึกเคยตลอดว่าเตรียมกอดคนที่นอกใจ
<laughs>
แค่นี้แหละครับร้องแค่นี้แหละ
หนุ่มสุดน้ำเงินกับกับหนุ่มสุดดำมัน คนไหนมัน อยู่อยู่อยู่ในหัวของของของคุณไอติมเมากันครับ
สุดดำครับ
โอ้โห โอ้โห
อืม
ไอ้บื้อ
ฮะ เขาด่าผมครับขอแจ้งความหมิ่นประมาทเขาด่าผม
ไอ้บื้อ
คุณ ยืนอยู่ตรงนี้นะ
การเวลาที่ผ่านมา
ไปด้วย
ยังคง
เปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันรู้ว่าเธอไม่คิด
เดี๋ยวขึ้นก็ต้องเปิดประตูเอง
อ้าวก็ประตูมันล็อกอ่ะ
และไม่สนใจ
ไม่ได้ล็อกนี่
ล็อก
อืม
ยิ่งพยายามเท่าไร
อ้าวไม่เชื่อลองเปิดดู
ยิ่งเลือนหา
น่ารักอ่ะ
ย
ไม่อ่ะ
อ้าว
ลองขึ้นดู
ก็ประตูมันล็อกนะ
ฉันได้แต่คิดแต่หวังให้เธอ
ไม่ได้ล็อก
ล็อก
หันมา
no no
หล่อเลน
เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืน
ทำไมคุณเป็นคนขี้โกหกเหรอ
เธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้น
ชอบโกหกเหรอ
ลองอธิษฐานสักข้อ
โกหกเรื่องอะไรครับ
เอ้า
หนึ่ง
ก็แค่บอกว่าเราเล่นพี่ให้เปิดประตูให้เฉย
ที่เธออยากเหมือนในฝัน
เอ้าก็โกหกนี่ว่าประตูล็อกอ่ะ
แล้วหลับตา
อ้าวก็ยังไม่ได้จับเลยจะรู้ได้ไงว่าล็อกอะเราก็ยังไม่ได้โกหก
ลง วาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง
เราแค่เดาเฉยหรือเปล่า
ฉันหลับตาลง
นั่นแหละคุณโกหกไงคุณยังไม่รู้ความจริงแล้วคุณก็พูด
และมีสิ่งเดียวที่จะขอ
เอ้ามันไม่ได้ว่าเราโกหกนะมันเพียงเรียกว่าไม่รู้หรือเปล่า
ไม่คือโกหก
ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน
มันเรียกว่าไม่รู้แล้วครับ
ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ แค่ฉัน และเธอ
สรุปว่าล็อกไหมครับ
ลองขึ้นดูสิ จะได้รู้ว่าล็อกไม่ล็อก
ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกๆวัน
เปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ขอให้เธอกอดฉันในยามค่ำคืน
no
ทำไมอ่ะ
ได้โปรด
โอ้ย
กลัวเสียฟอร์มเหรอครับ
ฟ้าช่วยรับคำ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้กลัวเสียฟอร์ม
อธิษฐาน
กลัวเสียฟอร์มเหรอครับ
เธอฟ้ากอดฉันในยามค่ำคืน
no
ทำไมอ่ะ
ได้โปรด
โอ้โห
กลัวเสียฟอ อมเหรอครับ
ช่วยรับคำ
ไม่ได้กลัวเสียงปลอม
ทำไมอ่ะ
ฐา
โอ้โห
ของเรา
แต่คุณจะไปด้วยคุณก็แค่ขึ้นรถมาเองไม่ต้องให้เปิดประตูให้
ไม่เห็นต้องขึ้นเสียงเลย
แล้วขึ้นเสียงตรงไหน
โกรธขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ได้โกรธ โกรธอะไรอ่ะ
แต่มันหงุดหงิดขนาดนั้นเลยเหรอ
เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืน
จริงทำไมอ่ะ
เธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่ง ที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลง
ไม่ได้โกรธ แค่ขึ้นรถเอง
วาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตาลง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แค่ถามว่าหงุดหงิดนะครับ
มันมีสิ่งเดียวที่จะขอ
ไม่ได้หงุดหงิดซะหน่อย
แล้วขึ้นเสียงทำไมครับเมื่อกี้
ไม่ได้ขึ้นเสียง
ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน
ก็ไม่ใช่เสียงนี้นี่เมื่อกี้
ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์
เก็บรถอีกรอบไหมครับน้ำมันน่าจะหมดแล้วแหละ
แค่ฉัน และเธอ
ลีลาที่หนึ่ง
น่ารักเนาะ
ถ้าผมถ้าผมเปิดเสียงแบบดูดเสียงกว่านี้ได้ยินหมดเลย เสียงพัดลมเนี่ยอะลองฟังมา เนี่ย เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยอะได้ยินทุกอย่างเลย เสียงแบบไกลจัดได้ยินเสียงหายใจอะ
น่ารักอ่ะเสียงหัวเราะน่ารักอ่ะ ไม่ no ไม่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  อืม น่ารัก
เฮ้ย
ผมร้องเพลงให้พี่ฟังพี่พี่ได้ไม่เครียด มา Yeah wow
เย็ด
yeah yeah ดำเกิน อ่า
เวอร์ชันเวอร์ชันใหม่เลย เวอร์ชันใหม่สินะ ไม่เคยฟังเลย
เป็นเพลงพี่เป็นเพลงเป็นเพลงพี่เป็นเพลง อ่ะเร็วเปิดอีกเพลงหนึ่งพี่มีความสุขแน่นอนพี่พี่น่าไม่ทุกข์ไง โอ้ยกูผมอุตส่าห์ทำเนื้อมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่เพลงเมื่อกี้ของไทม์ไทยผมทำเนื้อมาร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ก็มึงก็ลองต่อสิกูแค่บอกว่าเวอร์ชันใหม่เหรอไม่เคยฟังมึงก็รอให้จบสิมึงจะหัวเราะทำไมล่ะ
เดี๋ยวหาเพลงที่มันเกี่ยวกับพวกแนวนั้นนี้ก่อนพี่อ่ะพี่อยากฟังเพลงอะไรผมร้องเพลงเวอร์ชันญี่ปุ่นได้หมดอ่ะพี่ผมเรียนญี่ปุ่นมาหนักช่วงนี้ผมกำลังจะไปออสมิเดะโอเดซิเกะอะเมืองใหม่
เพลงแรกเพลงแรกซีซั่นไฟ
เพลงเขาออก
ได้ผมจัดให้ผมแค่ฟังดนตรีผมรู้เลยว่าต้องร้องไงผมเตรียมเนื้อมาละ Yeah oh no no Whoa เย้
นี่แหละเอาถึงอารมณ์กูมาก ยัง ยัง
เอายังเหรอ
ฮึบมาละ ตอนที่สัตว์
ไอ้เหี้ย จีเด อ่า โซกิโรโซเร กิโรเร ขำดิสัตว์กิโรกุริกิโร คาโรเก
เฮ็ด
โก กิโร โรกาโรเก เอโอเย
เอาท่อนฮุกแล้ว
เอาจบแล้วพี่จำเนื้อไม่ครบไงแต่ว่าพอได้ถ่ายได้อยู่แต่ยังงับแรกอะหาจริง
ตลกอ่ะ
โอ้โหมีสาวเลยไงพอเป็นนักเรียนตำรวจก็มีสาวเลยว่ะดูดิดูมันทำดิไม่ต้องไปติดนักเรียนตำรวจหรอกครับมาติดผมดีกว่าน่ารักนักเรียนตำรวจเยอะ
โห โห
เบิกได้น้องเบิกได้มันคือถ้าเองจะเบิกเองก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรน้องก็สะกิดพวกพี่หน่อยแลนพี่ไง
อ๋ออ๋อ
ใช่
อ่าได้ได้ได้ครับอ่าโอเคสกิดนะครับ
ไม่ใช่เอ้าเอ้าเฮ้ยน้อง เฮ้ยน้องไอ้หนุ่มใช่ไหมเนี่ย เองแก๊งอะไรเนี่ย
เอาผมผมไม่มีเกมครับ
เองเก่าเกินเองสดอะ เปิดบัตรให้พี่ดูหน่อยได้ปะ โอ้โหแสนดีจันทคาร
อันนี้รถเขาปะเนี่ย
อู้ ขอโทษครับลุงขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ ลุงขอโทษขอโทษครับ
แล้วแจ็คไปไหนเนี่ย
พี่พี่แจ็ค พี่แจ็คยังไม่มาครับลุง
เอาเหรอให้มันเติม
ใช่ใช่ครับ
รีบนั่งให้ไวเลยแหละ
ชื่อนี้มันไอ้นี่จัดเลยนะพี่พี่รู้ปะ
เออพี่เชื่อ พี่เห็นคนเรียกเต็ม TikTok ไอ้เสียงอะไรอ่ะ
ถูกเสียงแมวพี่
แมวกี่ขวบอ่ะ
ไม่รู้ว่าตัวมันตัวเด็กอยู่เลย
กินข้าวยังอ่ะ
เจอเด็ก
ยังผมเลี้ยงแบบฝึกความอดทนพี่ไม่ให้มันกินข้าว
<laughs>
อันนี้ ไอ้ยาวแมวไปลงอะไรวะไปลงรายการนักมวยปั้มเหรอ
อืม
แกแต่คุยกันในดิสก็ได้เลือดจางอะคุยกันในดิส
บ้านผมมีอยู่สี่ห้าตัวแล้วผมฝึกแบบ ต่างกันอะความสามารถพิเศษต่างกันเลย
อ่ะไหนเอ็งเอ็งลองพูดดิมีทำอะไรบ้างห้าตัว
คือนี่แหละแก
ตัวเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วใช่ไหม
แกนอน
อ่ะตัวเมื่อกี้คือ
เราจะลงโกกี่โมงวะไปคุยกับแกอะ
กวาดบ้านถูบ้าน
ล้างจาน
ล้างจานอ่ะ
ทำแล้วก็อีกตัวหนึ่งฝึกต่อสู้
สี่ตัว อ่ะเฮ้ยเฮีย
อ่ะมันยืนสองขาแล้วมันชกอ่ะ
ใช่เหรอ
เหมือนอ่ะลองคิดมันเหมือนนักมวยอ่ะผมฝึกกันไว้อ่ะ
เอาดีใช่เหรอ
ใช่
แล้วแล้วแล้วตัวต่อไปอ่ะตัวที่สามอ่ะ
ฝึกขับรถ พาไปรับไปส่งผมไปเรียน
โอเคตัวที่สี่อ่ะ
ตัวที่สี่เหรอ
อืม
ซักผ้าตัวที่สี่ซักผ้า
ตัวที่ห้า
พี่จะถามไว้ดิพี่เด้อ
พี่จะถามไว้ดี คิดไม่ทันใช่ปะ เลี้ยงแมวฝึกความอดทนด้วยนะ ไม่ให้กินข้าว
สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย ครับ
อะไรพี่ไลออน
โอ้ อีเหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้โง่ นานๆทีจะเจอผู้หญิง ไปเลย
วันนี้ไม่ stream เหรอมึงเนี่ยไฮแจ็ค
อะไรนะ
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 มึงเป็นอะไรเนี่ย
ไม่สบายครับ
เกมเป็ดกันจะเล่นปะ
คือเกมอะไรครับ
เกมเป็ดเกมเป็ด สนุกสนุก
ได้ได้ได้
โอเค น้องแจ็คมาเล่นต้องบอกพี่ตีก่อนตี ไปเล่นเกมเป็ดกันไอ้แจ็คเล่นด้วยๆเออ
เอาดี ไอ้แจ็คเล่นด้วยจริงดิ
มึงมาคุยกับมันดิเนี่ยมันไม่สบายแต่มันเล่น
ผีเข้าวะน่ะพายุพายุถล่มแผ่นดินโอ้ยอยู่ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวว่า
แผ่นดินไหวอ่ะเออว่ากูโดนไฟดูดตายแล้วแล้วก็โดนแผ่นดินไหวด้วยเชียงรายมีแผ่นดินไหวแน่นอนมึงว่าแผ่นดินไหวปะไอ้แจ็คอะแจ็คเล่นอะว่าแผ่นดินไหวปะแต่ในเชียงรายพี่อยู่ไม่ได้นะแผ่นดินแยกเป็นสองสองซีกแล้วนะ
สองสอง
เฮ้ยแต่เสียงไอ้เหี้ยแจ็คเท่นะไอ้เหี้ยตอนไม่สบายเนี่ยแจ็ค มึงมึงเอามึงซื้อเสียงนี้ตลอดเลยมึงซื้อเสียงนี้ตลอดเลย
มึงเป็นมึงเป็นโควิดป่ะไอ้แจ็คไปไหนมา
เป็นมันไม่ได้ไปนอก
ไม่ไม่ได้ไอไม่ได้ไออะ
มาแล้วมาแล้ว
เหี้ยเวอร์ชันไหน
แกมึงดูไอ้เหี้ยแจ็คเดสัตว์ไปไอ้แจ็คโหลดแล้ว
ไปไหนเนี่ยไอ้แจ็คมึงพาไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรพี่ทำอะไรพี่แจ็คพี่ทำอะไรพี่ ผมคือไอ้อะไรไม่รู้อ่ะพี่แต่ไม่ใช่โจรแน่นอน ไว้ใจได้แต่ไอ้เหี้ยแจ็คเนี่ยแปลกสุดละ
เหี้ยแจ็คไอ้สัตว์มึงจะฆ่ากูเหรอ
ผมดูด้วยผมดูด้วย
เออว่ะใช่เออว่ะมันมีนักเรียนแบบกูลืมเลย ไอ้แจ็คมึงเป็นอะไรเนี่ย อะ เออว่ะมีนักเรียนแบบแบบกูลืมเลยเฮีย
ยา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 
สวัสดีเจ้า
พี่
แจ็ค
น่ารักอ่ะ
แจ็คชนะชัวร์
ไปเร็วไปเร็ว
เอ้ย เรียบร้อยแจ็คชนะ
ว่าแล้วว่าพี่แจ็คต้องชนะ
กูโดนระเบิด
โอเค
จุกนี่แหละ
กระดุมได้เข็มได้สามอย่างเลยเจ๋อ
เก็บสวยเฮ้ยได้กระดุมด้วยเหรอเออไปทำเสื้อดิใครได้เอาไปให้กูกูจะไปทำกูอยากไอพีก็มากูต้องแต่งตัวดีที่สุดยังไงกูสุ่มได้อันนี้มากูว่าดีใจปะ
เท่มากเลยครับลุงไม่มีไม่มีใครแล้วครับที่แบบแต่งตัว
ด้วยนะไอ้
แล้วพอแฟชั่นอันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวทุกคนต้องแต่งตาม
ลุงกูเหมือนลุงโทนี่อยู่แล้วไอ้เหี้ยลุงบอกว่าเท่อยู่
เกงยีน
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่ลุงแฟชั่นอยู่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 
เฮ้ยถ้ากูโดนปล้นเอาฝากด้วยนะไอ้สัตว์
ภารกิจตามล่าเสื้อผ้า
เรื่องของลุงก็
เชื่อรอจัดมาแล้วด้วยมาแล้วด้วย
เอ๊ะไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เจ้าผัวเนี่ย
เกาหลีใต้ที่ไหนเนี่ย
ว่าติดเนื้อสุดไม่เสื้ออะไรกัน
สีแดงอ่ะเสื้อมาเฟียอะไรเงี้ย
ขอสีเหลืองอยากเป็นสับปะรดเสื้อยืดแฟมิลี่เฉยๆลุง
เฮ้ย
เสื้อยืดสีขาวเสื้อยืดแฟม ไม่เหมือนเหมือนในเหมือนในนี้เลยเหมือนในใน
ใน เอ็ม วี เลย เอ็ม วี เอ็ม วี ก็ชุดดีนะรู้สึกอ่ะเฮ้ยเป็นชุดอะไรโคตรเท่เลยอ่ะถ้ากูใส่ถ้ากูใส่กันนี้กูน่าจะเท่กว่าแลกกันไหมไม่มึงว่า
แลกลุงเท่เท่ชุดนี้เท่ลุงชุดนี้เท่
เข้า
แลกไหมมึงว่าเท่จริงเหรอกูไปเปลี่ยนคืนได้นะเท่จริงเหรอแจ็คเอาดีๆ
เฮ้ยลุงเหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไร
ลุงเหมือนขอทานแค่
เฮ้ยกูขอเสื้อคืนมันบอกกูเหมือนขอทาน
เรามาลุ้นกันกางเกงสีดำมาลุง
เฮ้ย
ก่อนเข้าเลยพี่พี่พี่จำได้ป่ะตอนแต่เมื่อก่อนเขาแต่งตัวอย่างนี้เว้ย
มึงทำได้แจ็คมึงทำได้มึงได้ชุดดีๆแน่นอน
เว้ย
เสีย
เดี๋ยวเราไป
ตัวเชี่ยอะไรก็
เก็บตังค์ไว้
ตัวน่าเกลียดไม่ได้มีความแมทกันสักอย่างเนี่ยผมเขียวเสื้อน้ำเงินกางเกงเหลืองรองเท้าแตะ
ไม่มึงบอกว่าอยากได้เหลืองๆไม่ใช่หรอมึงอยากได้เหลืองๆไม่ใช่หรอเนี่ยเดี๋ยวสมใจไม่ไรเนี่ย
กูเป็นสับปะรดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
สับปะรดของจริงเลยนะนี่คือสับปะรดเลยเว้ยหัวเป็นสีเขียวพอดีแล้วตอนตัวเป็นสีเหลือง
กูแบบเสื้อรู้สึกดีกว่าอีก
เออเนี่ยสับปะรดของจริงเลยนะ เจ๊เจ๊มึงลองเอาเสื้อพี่ตีใส่ดิสีเขียว
หกสาวมีใครจะเอาเสื้อตัวเหี้ยนี่ไหม
เอาเฮ้ยอะไรบ้า
ไม่เป็นไร
เสื้อเก่าเลยครับ
ใส่เลย
ฮีโร่เอาเสื้อมึงมาใส่ดิแจ็คมึงว่าไง มึงว่ามึงว่ากูใส่แบบไหนดูดี
ลุงเหมือนอบตลุง
ลุงไม่สนใจครับกางเกงอีกสักตัวเหรอลุง
เอาเสื้อก่อนสิ
ลุงไม่สนใจจริงๆ
ใครจะเอาเสื้อเหลือ
โอ้โหขอขอ
เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองให้พี่ตีเสื้อเหลืองให้พี่ตี
พี่ตีลุงลุงลุงมีเสื้อใส่ลุง มีเสื้อใส่ลุง
ลุงเสื้อเท่จัด
สงสารกูหน่อยเหอะไอ้เหี้ยใส่เสื้อกล้ามอยู่ดีกูอีกตอนเนี้ย เย้ เย้เป็นสับปะรดใส่เสื้อคลุมไอ้เหี้ย
สับปะรด
ไอ้แจ๊คมากูก่อน
กี่ไปได้กับ ไปได้กับไปได้กับ ลุงกี่ไปได้ครับ
เสื้อผ้าเสื้อผ้าน้อง
ไปเสื้อผ้าแล้วครับ
มึงต้องได้ชุดดีๆใส่แจ็ค
ได้เลยครับ
กูมีให้มึงครบชุดเลยกางเกงกับเสื้อครบครบ
ใจดีจังเลยดิ ใจดีจังเลยดิ
เสื้อที่กูอยากได้กูจะได้เทกับมึงไง
โอเค ท่านพรานแม็ก ใช่ไหมที่ท่านพรานแม็กใช่ไหม
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เป็นคนใต้ไง ท่านพรานแม็ก
มึงทำเสื้อนะ กูเอากางเกงมา
เอาหมวกได้ไหม
หมวกยาเลยมันชอบบั๊กเอาเสื้อกางเกงก่อนหมวกค่อยว่ากันทีหลัง
รองเท้าไหมครับ
รองเท้าไม่ต้องเอาเสื้อสิไอ้เหี้ย รองเท้าค่อยใส่เอาความเท่ส่วน
น่ารักอะรองเท้าไหมครับ
เปิดดิมึงอะ
หนึ่งสองสามครับ อุ้ย
เฮ้ย โอเคเอาเกงไว้
เฮีย เชี่ยหล่อจัดเชี่ย มาแล้วด้วยมาแล้วด้วย
ขับเลย
กระบอกเลยนะ
มึงนี่เป็นคนงานจริงๆไอ้สัตว์ คนสวนชัดๆไอ้เหี้ย
โอ้
อย่างแก่
โอ้
เสื้อมึงได้อยู่เสื้อมึงได้อยู่
เสื้อพอดีเป๊ะเลย
เออ เฮ้ยแจ็คเลย
โอ้ยแต่กูหล่อจังอ่ะ
แจ็คกี้
หล่อที่ไหนได้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกาหลี
หล่อจริงพี่แจ็คหล่อจริงพี่แจ็คหล่อจริง
โคตรเนี่ยไอ้หนุ่มเกาหลีใต้ที่ไหนเนี่ย
เอาจริงหล่อจริงจริงของผมอ่ะ
กูดูเกงเหี้ยแจ็คเลยสัตว์
ไม่นานก็ช้าถึงหัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอ ไม่นานก็ช้าถึงหัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอ อยากไปเที่ยวอ่ะอยากไปเที่ยวทุกจังหวัดเลยได้ปะพาไปหน่อยได้ปะอยากไปเที่ยวกับแกอ่ะแกพาเราเที่ยวได้ปะล่ะมาดีเมืองไทยคือหลีเป๊ะใช่ไหมไปช่วงไปช่วงหน้าไหนดีครับหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว
หรือว่าหน้าเธออ้าว
เพราะเราน่ารัก
โอ้โห
ไปดีกว่า
โอ้โห
เอ่อเอาเท่าไหร่ครับ
อุ้ย
เอาสี่อันครับ
คนต่อไปกระเป๋าอะไรครับ
อ่ะม่วงกำลังจะพูดเลย
คนต่อไปเลขอะไรครับ
หกหกศูนย์ครับ
เสียงเป็นไร
เอ่อเอาเท่าไหร่ครับ
อุ้ย
เอาสี่อันครับ
คนต่อไปกระเป๋าอะไรครับ
หกห้าสี่ครับอ่ะม่วงกำลังจะพูดเลย
คนต่อไปเลขอะไรครับ
หกหกศูนย์ครับ
ยังเลยครับยังไม่ได้ดูเลย
เซิร์ฟอัพอัพอัพ
พี่ตีให้กูดูทีว่ะ
เฮียพันหนึ่งเฮียด่าพี่ตีให้กูไอ้เฮียตีมึงได้ยินกูป่ะ
เฮียตกใจ
มึงแม่งไปสู้แต่กับมอนไม่สู้ทำเฮียอะไรเลย แม่งภาระชิบหายเอามาเล่นเหมือนเอามามามาแบบมาฟาร์มอะ
จริงเฮีย ไม่รู้ทำตัวปวดเก่งอะ
ถือหอกถือนู่นถือนี่อยู่นั่นแหละแม่งถืออะไรนักหนาก็ไม่รู้หอกแกน่ะไอ้ตีมันก็เล่นลิ้นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้แหละไอ้ตีอะตายก็ชอบโดของ เฮ้ยแต่มันเงียบๆว่ะมันฟังอยู่หรือเปล่าวะ
ไอ้ตามถ้ามึงยังไม่เลิกรับหลังกูนะไอ้สัตว์
ครับพี่ฮะ ครับครับครับขอโทษครับเขาโดมาเขาบอกว่าบอกด่าพี่ตีให้หน่อยผมผมด่าไม่ลงเขาโดมาสามพันเดี๋ยวแบ่งกันก็ได้ครับพี่
เปิดไมค์ทีว่ะ
จริงกูตายใจกัน
เหี่ยวแห้งตาย
ต่อให้เราแบบไปเจอของดีขนาดไหนอะมันต้อง up status แบบ
ก็ up นี่ไง
โอ้ยไอ้ที่นี่เสียงกูทุกคำเลย
ชอบอ่ะ <laughs>